คุณป้าพรทิพย์กำลังจัดผักให้อิงกี้อยู่เหรอคะ
ใช่แล้ว ก็เจ้าสายสิ บอกว่าอิงกี้อ่ะก็สั่งผักมาด้วย ป้าตื่นแต่เช้านะไปเก็บมาเนี่ยสดๆเลยน่าทานไหม
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะ จริงๆ ผักดีขนาดนี้เนี่ยอิงกี้ว่าเอาไปขายในห้างได้เลยนะคะ ถ้าเอาขึ้นห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็คนก็จะซื้อเยอะแล้วก็ขายได้ราคาสูงด้วย คุณป้าไม่สนใจบ้างเหรอคะ เนี่ยเดี๋ยวถ้าได้นะอิงกี้ไปช่วยโปรโมทด้วย
แหมสนใจสิก็ที่จริงอ่ะป้าก็คิดไว้นะ กับเจ้าทรายอ่ะแต่นานมาละแล้วก็ แผ่นดินอ่ะ เขาก็แนะนำมาด้วยแหละ
แผ่นดินเนี่ยอิงจองแล้วค่ะ อิงกี้นะคะ ไปที่ร้านแผ่นดินตลอดเลย ไปร้านแผ่นดินทองคำซื้อทั้งพืชผักขนมอาหารมีอะไรมาอิงกี้ซื้อหมดเลยเหมาหมดเลย เพราะฉะนั้นแผ่นดินเขาเริ่มหวั่นไหวกับอิงกี้แล้วค่ะ
ทำอะไรกันคะสองคนนี้ นี่อย่าบอกนะคะว่านั่งเถียงกันอีกแล้วเนี่ย เถียงกันตลอดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ก็หนูน้ำอิงกี้เนี่ยมาขี้โตอ่ะ บอกว่า แผ่นดินน่ะเป็นแฟนเขา เป็นของเขาคนเดียว
คุณป้าสิคะขี้ตู่พี่น้ำคะคุณป้าพรทิพย์บอกว่าแผ่นดินเนี่ยเป็นลูกเขยของป้า
ฉันไม่เถียงกับเธอแล้ว ฉันไปธุระไปข้างนอกกันหนูน้ำกันนะแล้วไปแล้ว
ไม่ได้ค่ะ วันนี้พี่น้ำนัดกับอิงกี้ไว้แล้วว่าเราจะไปสุพรรณบุรีกันค่ะ
อย่ามาขี้ตู่นะ
ป้าสิคะขี้ตู่
โอ้ยใจเย็นๆค่ะ ไม่มีใครขี้ตู่ทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยน้ำนัดทั้งคุณน้าพรทิพย์แล้วก็นัดน้องอิงกี้ไปสุพรรณบุรีด้วยกันค่ะ
เห็นไหม ฮะ ไป พร้อมกัน
ด้วยกันเหรอ
ใช่ค่ะ ก็น้าพรน่ะเขาเคยมาปรึกษาพี่น้ำเรื่องผักเนี่ยเห็นไหมผักของน้าพรเนี่ยเขางอกงามใบสวยมีคุณภาพดีน้าพรเขาก็เลยอยากจะส่งออกแบบเป็นตลาดพรีเมียม ส่งไปขายห้างสรรพสินค้า เพราะว่าที่ที่พี่น้ำเนี่ยจะพาคุณน้าพรทิพย์ไปดูงานเนี่ยเป็นที่ที่เรียกได้ว่าเกษตรกรเนี่ยเขามีการทำการเกษตรที่เข้มแข็งมากๆทำงานร่วมมือกันเป็นอย่างดีแล้วที่สำคัญก็คืออยากจะชวนน้องอิงกี้เนี่ยไปทำคอนเทนต์จะได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นไงจ๊ะ
เอ้า งั้นก็ไปกันเลยสิคะ
ไปดิปะ
ไปค่ะ โอ้ my god เรามาถึงแล้วค่ะฟาร์มเมลอนจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้โห จะตื่นเต้นเหวินเวอร์อะไรขนาดนี้ฮะ
เอา
อันนี้ไม่เรียกเวอร์ค่ะคุณนะอันนี้เรียกเวอร์ชันปกติของน้องอิงกี้ค่ะ อ๋อนี่ก็ใกล้เวลานั้นแล้วนะคะเนี่ยอ๋อนั่นไงมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือพี่น้องนะคะแล้วก็พี่อำนาจส่วนนี้ก็คือคุณน้าพรทิพย์ค่ะเป็นเกษตรกรที่ปลูกผักอยู่แล้วแล้วก็อยากจะมาศึกษาดูงานทำให้เกษตรเนี่ยเป็นแบบพรีเมียมอะค่ะส่วนนี้ก็คือน้องอิงกี้นะคะน้องอิงกี้เนี่ยเป็น
เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นเน็ตไอดอลและที่สำคัญก็คือ เป็นคนสวยค่ะ
อ๋อ
คืออิงกี้อยากจะเผยแพร่เกษตรกรต้นแบบในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะ
ใช่ค่ะก็เลยชวนน้องมาทำคอนเทนต์ที่นี่ด้วยนะคะเผื่อจะประชาสัมพันธ์ได้นะคะนี่มาถึงที่สวนกันแล้วกำลังตื่นเต้นกันเลยค่ะว่าโอ้โหลูกใหญ่มากทำยังไงถึงจะเป็นเกษตรกรแบบพรีเมียมได้หนูว่าน่าจะยาวแน่เลยงั้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีไหมคะ โอเคค่ะงั้นไปทางไหนดีคะทางนู้นไหมคะโอเคค่ะไปค่ะคุณน้า
พื้นที่นี้นะคะเป็นกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเมลอนบ้านหนองคาง อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินซึ่ง อยู่ในการดูแลของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีหรือน้องอิงกี้จะเรียกสั้นๆว่าสปก.สุพรรณบุรีค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้สปกสุพรรณบุรีนี่ช่วยดูแลแล้วก็ support เกษตรกรที่นี่ยังไงบ้างเหรอคะ
สปก.สุพรรณบุรีเราจัดที่ดินให้เกษตรกร ครัวเรือนละไม่เกิน50ไร่ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเมลอนบ้านหนองคางเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลแจงงามอำเภอหนองยะไซเดิมเนี่ยเขาทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวค่ะเจ้าหน้าที่สปก.เนี่ยก็เลยได้ประสานงานกับผู้นำท้องถิ่นเนาะไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำเรื่องพัฒนาเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินการทำถนนแล้วก็ทำแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรของเรานะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่นอกเหนือจากปกติเลยสปก.เราเนี่ยมีเงินกองทุนสินเชื่อให้เกษตรกรด้วยนะคะซึ่งเป็นสินเชื่อที่ดอกเบี้ยต่ำมากในช่วงประมาณปี 2549 สปก.สุพรรณบุรีก็ได้ร่วมมือกับบริษัทเจ๊ไต่นะคะ เขามาส่งเสริมการปลูกเมลอนอันนี้เลยค่ะนะคะแต่ว่าเมลอนที่เกษตรกรทำต้องมีมาตรฐาน GAP นะคะเพราะว่าเราต้องเอาเมลอนเนี่ยส่งห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ครับก็ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรเนี่ยนะครับ กลุ่มผู้ปลูกเมลอนบ้านหนองขางเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากในส่วนของสปก.ก็โดยเฉพาะเมลอนนั้นนะครับ มันเป็นพืชที่ทำยากแต่เกษตรกรก็มีความมุ่งมั่นและก็มั่นใจและก็มีพี่เลี้ยงอย่างดีก็คือในส่วนของสปก.สุพรรณบุรีนะครับ
แล้ววันนี้ที่ป้ามาสุพรรณเนี่ย ก็เพื่ออยากจะทราบถึง การปลูกผักแบบให้พรีเมียมเพื่อที่จะได้วางขายในห้างได้อะทำยังไง
โอ้ไม่ยากเลยค่ะคุณป้าพรทิพย์เราก็แค่ทำให้เกษตรกรทำเมลอนให้ได้มาตรฐานเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ก็ในส่วนของเมลอนที่สุพรรณที่วิสาหกิจนี้นะครับ ทุกแปลงต้องได้มาตรฐาน GAP ทุกแปลง นะครับ ถ้าไม่มีมาตรฐานก็คือ ไม่สามารถที่จะดำเนินการ ขายหรือส่งห้างได้นะครับ
อืมอะไรจีคะแป้งจีปะ
ไม่ใช่ค่ะคุณป้า GAP ค่ะ ย่อมาจาก Good Agricultural Practices หรือว่าการปฏิบัติที่ดีทางการเกษตรนะคะ ซึ่งจะเน้นไปที่การที่ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความปลอดภัย ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ค่ะ ก็คือจะต้องปลอดภัยต่อทั้งตัวเกษตรกรเอง แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ปราศจากสารปนเปื้อนแล้วก็สารเคมีต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ก็จะต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดด้วยค่ะ คุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไปค่ะ การผลิตตามมาตรฐาน GAP เนี่ยก็จะก่อให้เกิดความยั่งยืนทางการเกษตร สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะคะ ซึ่งมาตรฐาน GAP เนี่ยเขาจะครอบคลุมแบบครบวงจรเลย ตั้งแต่เรื่องของปัจจัยการผลิต การผลิต การเก็บเกี่ยว การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว การบรรจุหีบห่อ แล้วก็เรื่องของการขนส่งการผลิตค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องมาตรฐานเนี่ยอิงกี้ก็พอเข้าใจนะคะ แต่ว่าอิงกี้อยากรู้ว่าแล้วเกษตรกรเนี่ยจะเอาเข้าห้างได้ยังไงเหรอคะ
ครับในส่วนของการที่นำเข้าห้างเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนจากทางสปก.ที่เป็น หน่วยงานหลักนะครับ ให้สามารถเกษตรกรเนี่ยไปถึงห้างได้โดยตรงนะครับ ก็ในส่วนนี้คือหลักๆคือสปก.
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
อืมแล้ววิธีปลูกเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่ามันจะเพียงพอที่เราจะส่งขายที่ห้าง
อืม
หรือว่ามีสินค้าเนี่ยไปวางขายให้มันต่อเนื่อง เนี่ยเรายังไงคะ
ครับก็ในส่วนของสินค้าที่จะส่งกับห้างนะครับ คือทางกลุ่มเมื่อติดต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องวางแผนกับทางห้าง กับทางบริษัทว่า มีความต้องการ สินค้าประมาณไหน
สุดยอดเลยค่ะอย่างเนี้ยป้าพรน่ะต้องรีบกลับไปวางแผนนะ รวมกลุ่มว่าจะวางแผนกันยังไงเพื่อที่จะได้ปลูกผักเอาไปวางที่ห้างกันยังไง ดีไหม
ดีค่ะคุณป้า
กี้
เดี๋ยวอิงกี้จะช่วยโปรโมทให้อีกทางหนึ่งแล้วก็จะช่วยโปรโมทให้กับเมลอนของที่นี่ด้วยนะคะ คนจะได้รู้จักเยอะๆแล้วก็มาซื้อเมลอนที่นี่เยอะๆค่ะ
ต้องขอขอบคุณน้องอิงกี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแทนพี่ๆน้องๆเกษตรกรด้วย เพราะว่าพี่ๆน้องๆเกษตรกรเนี่ยก็เหมือนพี่น้องเรา
แต่ว่าเราคุยกันเรื่องเมลอนมาก็นานแล้วกระเพาะบอกอิงว่า หิวหิว อิงกี้อยากชิมเมลอนของที่นี่อะค่ะ
ยินดีเลยครับ เพราะว่าเตรียมไว้ให้ทุกท่านเลยครับเตรียมชิมให้เต็มที่เลยนะครับ
โอเคค่ะ เต็มที่กันเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ งั้นอิงกี้ไม่เกรงใจแล้วนะคะ
ครับทานให้เต็มที่เลยครับ มาถึงส่วนเมลอนที่สุพรรณแล้วนะครับ ลองชิมดูนะครับ ให้เต็มที่เลย ครับ
อันนี้มันมีสองสีเหรอคะ
ใช่ครับ สีเขียวนี้ก็คือจะหวานนิ่ม หอมกว่าสีส้มนะครับ ซึ่งในส่วนสีส้มเนี่ยจะหวานกรอบสำหรับวัยรุ่น
สำหรับอิงกี้เลยค่ะ ส่วนสีเขียวก็คือของป้าพรทิพย์ค่ะ งั้นพวกเรากินกันเถอะค่ะ